อ้าวพี่จักรครับวันนี้ โอ้ยเดี๋ยวนะอยู่ตรงนั้น พอ ยาบแรง อยากเก้ยาบแรง อะไรอ่ะ มีคนนั่งอ่ะมีคนนั่งมีคนนั่งเบื่อไม่รู้ใครนั่งเดี๋ยวมาดูใครดีกว่าไม่รู้ใครนั่ง อะไรเนี่ย อะไรอัน อะไรเนี่ยเอากล่องอะไรไปมัดหนึ่ง <laughs> อะไรนั่นน่ะ <laughs> มี <laughs> อะไรอัน อะไรอ่ะ เอ้ย อะ รถเกินกันหนู ป้าเบื่อมากันมานี่ เพิ่งมานี่ มัน ฮะ ไป ดิเบื่อผมลาวนี่มาลาวตุ้มลาวเอ็นดูลาว ตีนางเต็มแล้วเว้ย เออ มาบังเพื่อนในรถเรา
เอารถไปจอดบ้าน โอเคได้ไหมเรา
บ้านไหนอ่ะ อ่ะจอดตรงนี้เหรอ ผมจอดตรงนี้แหละที่การเก้แล้ว เออ ตัวเย็นไหมตัวเย็นน่าจะหนังได้เบื่อผมตัวเย็นนี่ โอเคโอเคเดี๋ยวคันนี้ก็ได้ ได้เดี๋ยวคันนี้ก็ได้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู คันนี้แหละคันนี้แหละ โอ้ยถอยกันถอยกันแค่รีแกขี่แรงมากเลย ขี่แรงยาวเดี๋ยวดู เดี๋ยวลองดูนะน่าจะได้ คันนี้แหละคันนี้แหละลองถามนั่นแหละลอง เดี๋ยวพี่อยากเลี้ยวไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่อยากมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถอยกัน ตามชาติดิ ตามชาติดิ มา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 บัวมาเร็ว น่าจะได้นะ มันตัวแรกนี่ โอเค <laughs> อ้าวขึ้นไปเลยเดี๋ยวเปิดตัวให้เปิดเลย เปิด ดูตีเปิดล็อกตี โน่นโน่น เอาขึ้นไปเลย เออได้ได้ ไม่ปื้มมันตัวเยอะอยู่แล้วมันหนังได้อยู่แล้วใช่ไหมโอเคโอเคได้ได้ได้เออพอดี โอเค พอดีเป๊ะ กินเตียงแล้วไหมพี่มาอันมาเยี่ยมดิปียักษ์เลยมาเยี่ยมปีบ่าว
ทำยูทูบ อ๋อ
แต่ตอนหนังการตอนนี้ครับ ปีจักปีบ่าวเราไปห้องน้ำแบบ เรากำลังรอสามชีวิต รอแต่วัวมาอยู่ มาแล้วครับ โดนแบบไม่โดรีปักกะลำปลีแบบหรือทำงานแล้ว นักน่าจะนักแล้ว น่าจะนักแล้ว เดี๋ยวเดินมาต่างนี้นี่ เดี๋ยวซูมซูมซูมก่อนซูมก่อน น่าจะนักแล้วเลยพวกว่า ตายตายตายรีบพักวิตามินดีแล้วนะ
มันใส่เกียร์ได้ไหมวะเดี๋ยว
ไปได้ดูไหมบัวนั่งตักได้ เดินซอกแซกมาแล้ว ไม่รู้ว่ารีดอะไรแล้ว ห้องน้ำประมาณสักเป็นชั่วโมงละเอ้ยเป็นนาทีละ พี่จัก กินอะไรเข้าไป กินอะไรเข้าไป
มาแต่ใต้ตรงวันเนี่ย
ฮะ ว้าย รีดอะไรกินเข้าไปนี่มัน
เกียร์จ้ามไปเลยนึ่งไม่ได้ โอ้โห
ชุ่งเลย ชุ่งเลย
หัวจ้ามไปจ้า
น่ะ
บ้านนี่ผู้โดยสารบอกเก็บ
วันนี้เราบอกแล้ววันนี้ มาแบบ
เดี๋ยวเลี้ยงเบียร์วันเย็น
กินข้าวอะไรยังพี่จัก
เอาหัวมันป่าพวกยิ่งหัวดีเลย
ไม่ใช่บูยิงเผื่อนนะเนียน เผื่อยักษ์ไม่ใช่บูยิงกว่านี้แล้ว
แม่
ไม่ใช่โอ้อีกคนหนึ่งอีกคนผมน่าจะพอผมชันนู้ไม่ใช่คนนี้แล้ว ผมชัน
เรียบร้อย
<laughs> ไม่ใช่คนนี้ครับหน้าต้อย
ไม่ปลื้อตอนไม่จุกนี่
เอียงนี่
เก่งหน่อยเนาะ
อันนี้กำลังยิ้มอยู่ต่างวันนี่ไม่รู้วันเรื่องแล้วฉันตื่นแล้วกินได้ก็ไป
อืม
กินยาบ้า
ฮะ เหี้ย
เอา
เอาลงของพี่จักเขา
ถ่ายรูปดีกว่ามาต้นนะ
ออกตายนะบอกตาตายที่วันนี้อยู่สี่ชีวิต ไหนดูฟิลเตอร์ดิบัวไอโฟนหรือว่ามันใช่ไอโฟนนู้นมันเย็ดไอโฟนเก่า
ตรงนี้ไม่เป็นแต่คุณเป็นแต่แอนดรอย แอนดรอยก็ได้
ซ่อน
แอนดรอยก็
บัวซ่อนปีจักเปิดตีไอโฟนเปิดเบอร์ซ่อนปีจักนะ เวลาเปิดไอโฟนนั้น เจซ่อนตีเจ
เรียกสแกน
อ๋อ
แล้วเราก็เออลืมไปก็โรงเรียนพิเติมเลยนะ
ปิดเทอมเลยวิจัก
มันก็ไปเรียนเขามีที่เรียนอะไรนะ
มัน นี่มันจะเรียนก่อนแล้วพี่จักรกดเนียนมันแบบว่าไม่เรียนก่อนแล้ว
ถูกไหม
เรียนไหนบัว
อะไรกาญจนาสลิง
กาญจนา
โอ้เตเดียวกับผีเลย
ปีเดียวเรา
ฟ้าเปลี่ยนไม่ได้
ไปตางเดียว
เนี่ยปีท้องปีตาเก้าปีสามปีหน้า นี่ปีนึงรับน้องปีนึงกัน รับน้องปีนึงเลยกัน
แต่ไว้นานโวยไว้ บางทีลืมจำไม่ได้
<laughs> ถึงกับ ได้เออในเลยเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ใช่ว่ายิงเลยบางทีไว้นานมันจะเราจำได้บางที
จำไม่ได้แต่พอข้าวแล้ว มันก็จำยากนี่
อ๋อก็จะไม่ค่อยเดียวเราก็จะลืมไงเลยเราบีดร่องไงเลย
มัน ขอบัวอะไรนะ
นิติ
นิตินิติ
อ๋อด้วยขนาดเดียวกับเรา
จ้า
ด้วยในนู่นแหละที่นี่
จ่าย
อย่าง
ดูแลดูแล
อย่างมีคุณนายกอะไร
ปึ้ง
มีคุณนายกอะไร
เฮ้ย เฮ้ยพี่จักเป็นคนขี้ยอกันในเวลาโยไหนอ้อนี่
อ่ะ ตัวมเลย
เออ
ใครวะ
อะไรอะ
จอกูกดออกก่อน
เอาแล้วกดโอเคเรา
ขืน
เอาอยากเอาไอ้ได้เราคนดัง
ช่วยทำตัวพวกผมไม่ติ
<laughs> เออ
ไม่ถูกบานไหมวะ
อ่ะแล้วไม่ทำงานนะเปียก
ไอ้ครับ
เปียกไม่ขับรถเลยวันนี้
โอ้กล้องมันยางระเบิดดูนะ
อ๋อ อ๋อนี่ถึงแล้ว
โอ้ จิตไอ้เนี่ย แต่มัน
โอ้โห สี่ชีวิต เอาขึ้นไปก่อนเลย เอาขึ้นกลับไปขึ้นกลับไปขึ้นกลับไป ขึ้นกลับไป ขึ้นไป เจขึ้นไปเจ เออ พี่ตุ๊ก ไอ้โหก เป่า ไปยักษ์ อันนั้นเปิดมียักษ์เปิดมียักษ์คนนั้น
มันหลุนน้องเดี๋ยวเราเลย
อ๋อหนุนน้องเรา
ยีแบตเลยนี่
อ๋อยีเบส
ไอ้เราปีนี้
อืม
เราปีนี้เก๋ได้ที่ได้แต่ว่า
อืม
อย่าตามมาอยู่นะว่าอะไร
ก็น่าจะไปเขาเกียง
ไปไหนอ่ะ ไม่ว่าไปก่อนเจียงเหรอ เออเดี๋ยวป้าไปแล้วฝ่ายจ้านี่ปิดเติมนี่ว่าไปถูกทริปนี้คนนึงก็ไปนำตกแล้วได้ป่ะนี่
นี่อย่างไรน้อง
เหรอ เออหนังไปตาไม่ต้องเกรงใจนี่นั่งไปตานี่เด็กกอนหลารอบหน้า
อยากมั่งไปอยู่ก้อนเราก็ก้อนแล้วนี่ตีปีร่องไงเรา
เออเรียกบ้างเรียกพี่จักรด้วย
ค่ะ
เออค่ะ เออ เออป้ากันมีจักปอที่มันลงลาวัดอ้ออยู่ในลาวัดนี้
อ๋อไปอยู่แต่อ๋อก่อนนะ
จะนอนไหนบัว
ไม่รู้
จะนอนหอก็ได้นะ
อ๋อนอกว่าบันเนี้ย
หอยังไงอะ
ไม่รู้คิดก่อน
คิดก่อนอ๋อคิดก่อนเออ มันเขาบังคับไหมพี่จักว่าเราต้องนอนอ๋อนี่เขาบังคับไหม
ไม่เบอร์เรียนในบ้านก็ได้รีบไปเรียนก็ได้ไม่เรียนก็ได้บุบีมันจะไปวันเดียวต้องนี่มีโต๊ะไปล้าง
นี่วันที่อะไรอะ
โต๊ะมันที่เหนือมีหน้าเลยก็บี
อ๋อ มันชอบมาเลยแล้ว
เดี๋ยวก่อนเรียนออกมาไม่ต้อง
อืม
อันนี้ไป
เฮ้ยชีวิตมาอะไรนี่
โจ้ก็ได้ก็
บายนี่นะ
ไปแล้วรอบเดี๋ยวรอบ
โอ้ยพี่ชักเกินไป เกินไป เลี่ยมจริงๆอืม
เนี่ยไม่โอเค
อืม เขาจะประกันในลิงก์ใช่ไหมพี่จักเกรดนี้เวลาออกมา
ยายมันเป็น ก็จะ ตรงไหนมาเลย
เออใช่ใช่
ดีขึ้นไหม
อืม อะไรนะ ไอ้กลางคืนโอ้กลางคืนเออเวลาเดินลงอะไรแบบนี้บอกพี่จักเลย ไอ้พี่จักป่านนะว่าเวลาใครอยู่ร่องปีจาโรเลยนี่อันนี้ปีนึงเด็กยังไม่รู้ตีเลยมาไหม
ไปเดี๋ยวไม่แหละ มาที่เขา
ได้เหลือจริง นี่โรงสีอ่ะแบบนี้โรงสี
อืม
โรงสี กระตานที่พี่จักบอกเลยผมเสือเลย
ออกมา
จริงไหม
อืม
แต่เล็ก อืม เป็นไรอะหน้าเหมือนน้อยเลยเป็นไรอะ
เป็นคนสวย
นางน้อยอยู่เป็นหรือเปล่า
หน้านิ่งอยาก
หน้านิ่งอยากอ๋อ นี่ดัดฟันมาไม่นี่ไม่รู้ดัดเปิดได้ยังนี่ ดัดไม่แล้วบัว
ชาติที่แล้ว
ยากจัง
มาเปลี่ยนเออบอกว่าเปลี่ยนจบไหมไอ้เจ้ายืนรับ
เล่นแล้วเล่นแล้วพี่จักลงตอรี่อยู่
รับไปรับมาจบได้ก่อน
นั่น จะได้แค่นี้แหละ
ไม่แต่เดี๋ยวต้องกั้นให้มันนี่
มันขั้นได้ใช่ไหมพี่จัก
กั้นได้กั้นได้
โอเคห้องตรงทริปมัน
กั้นได้ตรงนู้น
อีโน่ เนี่ยบ้านกับนั่นเย็กเนี่ยอยู่ฝั่งเนี่ย นี่
เราว่าไปลูกแก้ว ว่าโลกนี้รถนี้ว่าผมรถอะไรที่มันไม่ได้
อืม
ซื้อมาได้กันเนี่ย
ซื้อมาแล้วใช่ไหม
นั่นคือโต๊ะของน้องพิษนะ
อ๋อฝาขอบลัง
อย่างนั้นแล้วกันนะ
เออใช่ เบอร์อ๋อเออปิดกี้เป็นฝาขอบแล้วนี่หว่าลืมไป
ว่าเขามันซื้อมาทำที่
อืม อันนี้บานตองยาวแล้วครับนี่
แต่ว่าตังเตี้ยวอื่นมันไม่
ตังหาดปากเมง
อ๋อไอ้ ไอ้ตัวอย่าง
ปาก ปากเม่งเรียกว่า
อำเภอได้วะอ่ะ ที่
จำ
อำเภอสิใช่ใช่ใช่
เกา ที่เกาอ่ะ
อ้าว
รู้
อ้าวไปจากที่เกาหลีรังเหรอ
กับ
อ๋อ
ตัง
ช่วงนั้นคือพี่จักคือเรียนที่ตรังมาก่อน
ไม่จะเรียนแล้วเดียว
<laughs> พี่จักนี่
แต่ตังเราเดียวเดียวอยู่บ่อยครับอะไรคนได้เด็กกัน
อ๋อ
เราไปเดียวเกือบถูกรอดที่ตั้งเดียว
อ่า
แต่ว่าตรงนี้ยุ่งเลยไม่ได้ไป
อ่าฮะ ว่าจริง วันนี้เราวิ่งโคมวงเลยวันนี้ เออเจนนี่เบื่อไปจักก็มาเกิดมาวิ่งเลยใช่ไหมเดี๋ยวกลับกันนู่นนะ
มัน
เออเนี่ย วันนี้ก็คันนี้
เออกันนู่นก็อยู่นี้
ตอนนี้ใครครับอ่ะ
ไม่แน่ใจหรอกครับ
อ๋อเหรอ
ถ้าปากข้างในอัน
เป็นไงมั่ง
ข้างในอันคือเจ็บไว้ไหมเนี่ย
โอ้ยป้านจริงแสดง
รีบไหมเนี่ย จริงจริงจริง ปีขึ้นไปช่วยก็เรียกว่านี่รีบไปเนี่ย
เอา ตายตายแล้ว
ก็มันอยากก่อยร่างนี่
เอาไอ้
ไม่คือลองตั้งนะ
ตั้งได้บัวตั้งไปเลย
เอาไหนกันนะ
นี่โทรศัพท์
ใส่ในถุงก็ได้เลย
ตามใจ
ตกจาก
พี่ตาไว้ใส่กล้องหน้ามั้ง
กล้องหน้าเลยล่ะเราถ่ายคลิปอยู่ เราถ่ายกล้องหลังถ่ายคลิปอยู่ไหม เป็นไงครับพี่ วันนี้
happy
happy อะไร วันนี้มี ไกด์กับไกด์มาด้วยวันนี้ ไกด์มาเยี่ยมพี่จักรวันนี้ นายถ่ายวิ
บอดเพราะคำว่ารัก
กดแช่ไว้ตรงนั้นอะ
ตัวที่ยังจมปลักกับภาพความหลัง
เออเนี่ยเจอแล้ววิดีโอ
คล้ายดังเรือไม่คืนฝั่ง
พี่จักร
ถูกขังกลางคลื่นความงมงายยอมให้ยังต้องเจ็บจากการคิดถึงจนเหมือนเป็นอันหนึ่งกับความปวดร้าว
หนังรอดครับวันนี้ มาสามคนนะ เด้เรือ
ร่างก็เป็นได้แค่บา ให้ใจบงการชักนำ
อ่ะส่งมาหน่อย
สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน
ส่งมาหน่อย ส่งมาในไลน์นะ เดี๋ยวก็ส่งมาให้พี่ยักษ์เดี๋ยว
ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอพยายามจะลืมเท่าไรยิ่งพร่ำเพ้อ
ไปกับกิโลอ่ะพี่ยักษ์
ไปครับที่หกโล
ไม่เข้าใจ
6 โลเอาไม่ไกล น่าจะเล่น
ไม่เคยได้เข้าใจ
ไม่กูตักนั่นนะ
อ๋อตักนานใช่ อืม
เธอนั้นคือความสุขที่เคยกอดไว้ เป็นรักอันยิ่ง
เป็นรักอันยิ่งใหญ่ที่เคยใฝ่ฝัน
ที่เคยใฝ่ฝัน แต่ฝันของเราไม่เท่ากัน ความหวังต้องพังที่กลางทางลองทิ้งรูปที่กรอบที่ยังเก็บไว้ ลองคิดเริ่มต้นใหม่กับใครอีกครั้ง สุดท้ายทำไม่ได้สักอย่าง มันฝังใจอยู่แค่เธอ สมองต้องการจะลืมเธอไปแต่ใจฉัน
เล่นเพลงนี้จ้ะ ไม่ต้องเปิดอะไรด้วยล่ะ
ยังคอยสั่งให้มีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเท่าไรยิ่งทำเธอ ไม่เข้าใจ
ส่งอะไรยัง save ยัง
เสร็จแล้ว
ไม่เคยได้เข้าใจ
ส่งเลยส่งเลยใส่ ส่งไหนส่งไหน
ดูในแชทได้ไหม
ไลน์ดีกว่ามันชัดกว่า
ไลน์เหรอ
มันชัดกว่า หรือแชทก็ได้แชทก็ได้เดี๋ยวเข้าไปแต่งให้ชัดขึ้น
เออไปปรับนะ
ได้ได้ได้เราปรับเป็นเข้าไปตัดฟิลเตอร์ กลายที่ฟื้นไม่ได้
มันต้องทนรับใช้หัวใจดักดาน เป็นทาสในความทรงจำ ให้ฉันมันอยู่อย่างนี้
เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย
เธอจอดเธอเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหาย
ให้สายได้สวยดังเดิ
เคยฟังไหม
ม
แค่ปล่อยให้ฉันยื้อใจของเธอได้ไหม
ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี
เดี๋ยวก็ไปทำ slow เดี๋ยวก็ทำ slow เดี๋ยว
ยิ้มได้
ตัดเป็นช่วงอ่ะ
ก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้
ไก่โดนแล้ว
เราจะลงแท็กเราด้วยนะ
ฮะ
แท็กเราด้วยนะ
ได้ได้
ทั้งหัวใจ
นอแท็กพี่จักรพี่จักรก็เต้นนะไอจี
แค่
ใช่เดี๋ยวเราค่อยส่งให้
ยิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆ
เอ้าโดนทุก
ก็ดีใจ
เป็นหน้าจอใหม่เหรอ
ไม่ใช่ แบล็คพิงเลย ไปพี่จักร อ๋อนี่เหมือนเราดังใน TikTok นี่เหมือนกันนะพวกรู้จัก
เสียใจ
มัน ไปเลย
อย่
จบเลย
อย่ามองนี่ไม่ละ
จริงเหรอมันนั่นเลยใจ
ไม่ค่อยห้องนะ
ชอบจังหู
จ้า วางกับพื้นแล้วรูดเลยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม
ชอบจังหูแล้ว
แม่เจ้
ก็เต็มมาเต็มมา
มันอ อกเป็นเส้นๆอย่างนี้ครับเจ้ มันจะแต่งด้านซ้ายด้านขวา
ชอบรถพี่เมฆคันนี้แรงแล้วคันนี้แรงเดี๋ยวไปแรกก่อนคันนี้แรงรถพี่เมฆเดี๋ยวมา มาแล้ว คันแรง โอ้ย นี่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  โอ้ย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  มาแล้ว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  เหม็นจัด วันเบิ้ลตาสลับเบิร์ดเลยกันนั้น แล้วพี่เมฆไงรู้จักกันนั้น
ก่อนดีๆเลยนะ
<laughs> มัน กวนกลางหัวใจคนตาย เนี่ยคันนั้นคันนู้ ผิวแน่นอนผมว่าคันนี้100%
มัน
เออผิวมันคันนี้นู่น
กันเดี๋ยวลูกเกลดูครับมัน
ใช่ใช่
ฟ้ามันร้องในวันที่พี่ แต่แล้วในวันนี้เธอก็
จบผมรีบแต่ไปแน่
หืม
เลือกซ้ำอีกที
ไม่ได้เจ็บได้วันนั้น
อ๋อ
เธอมีไหม ฉันก็จะหาไม่ได้เหมือนกันใช่เพราะฉันนั้นหลายใจหรือฉันเจ้าชู้อะไรทั้งนั้นเหตุเพราะแฟนเรามันนอกใจสาเหตุเพราะเธอมีคนใหม่ไปทนโง่ทนเหงาไปทำไมผู้หญิงมีมากมายกว่าคุณ
ออมใจเวลาเลยนะมันยี่มันแกล้งมา
จังเลย สำเนียงภาษาพูดจาก็ทอง แดง มันไม่น่าฟังไว้หนวดไว้เขาไว้ผมพารุงพาราม ปากเอวข้างในสดใสรูปลักษณ์ภายนอกโสมโจรไม่ค่อยน่าแล แต่สันดานมันกินใจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใครใครก็
จำได้จำได้จำได้ปิวปิวปิว <laughs> เฮ้ยไอ้เจ้าน้อยกงนี่ตีกันจนนะพี่จัก
สไตล์แค่ยาว
อ๋อ
เข้ามาจุกเล่น
แต่ว่า
จำปีจำ
นั่นมัน
เล่น
อืม
เป็นสไตล์เด็ก
ปิวปิวโอ้ยไข่ครับไปอ่ะตอนนี้ผมลบรถไปจากแล้วผมนี่เพื่อนผมก็มาด้วยวันนี้ วันนี้เป็นงานหินนะ ค่อยค่อยรุ่น ไม่กดอะไรรออยู่เลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว แข้งนะวะ อ้าว ค้าง อ้าวใส่อะ อะไร อ่ะมันเป็นอะไรไปยัก